โอเค ได้แล้ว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  ไม่อยากคิดไม่อยากฝันว่าจะปอกได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาออกได้ปะ เอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้ คิดว่าฝัน ว่าจะปอกได้ ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่ เป็นครั้งแรกเลยนี่ เอาออกไม่ได้อีกแบบนี้นี่ มันมันมันนะ มันกินเองเลยแหละมัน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 ไม่ได้หวานนะ มันมีดไหนมาใส่ขา ได้เร็วได้เร็วได้เร็วแต่ว่าเอาออกไว้ขั้นใดๆอยู่นี่ ปาด เอาออกไว้ขั้นใดๆเอาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวปาดข้างบนก่อนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วโอ้ยได้ตายครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว